ถ้าเกิดเป็นไข้อย่าซื้อยามากินเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกในสมองได้นะครับ รวมถึงเลือดออกในอวัยวะภายในที่มันอาจทำให้เกิดอันตรายแก่ถึงแก่ชีวิตนะสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเป็นไข้นะ ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ หรือบางท่านก็มองว่าอาจจะเป็นหน้าหนาวกึ่งๆแล้วนะครับ เริ่มเหยียบเหยียบเข้าไปที่หน้าหนาวแล้ว ก็จะเจอเรื่องไข้กันค่อนข้างเยอะจริงๆ ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนไข้ที่เป็นไข้นะครับหนึ่งผู้ป่วยที่เป็นไข้เนี่ยก็เยอะพอสมควรระดับหนึ่งนะครับอันนี้ บางท่านเนี่ยมีการซื้อยามากินเองนะครับ ซื้อยามากินเองบ้าง บางท่านก็อาจจะไปพบหมออนามัยบ้าง หรือไปพบ สาธารณสุขใกล้บ้านอย่างนี้นะครับ หรือไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน มาแล้วแต่มันก็ยังไม่หาย เดี๋ยว ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าไข้เนี่ยมันเป็นแค่อาการแสดงนะครับ มันไม่ใช่โรคนะดังนั้นเมื่อเราเนี่ยเป็นไข้นะครับ เมื่อมนุษย์เนี่ยเป็นไข้นะครับ มันต้องมีสาเหตุของคำว่าไข้นะครับ การที่เราจะเป็นไข้ได้เนี่ย ต้องมีหลายหลายสาเหตุนะครับ คือมันไม่ใช่ว่ามีแค่สาเหตุเดียวนะครับ คือสมมตินะครับ อย่างเช่นเราติดเชื้อนี้นะ ติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียนะครับ หรือว่าติดเชื้อ เชื้อราอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เป็นไข้ได้ นี่คือติดเชื้อ หรือว่าเกิดการอักเสบปกติ เช่นไปกระทบกระทั่งมานะครับ สมมุตินะครับไปเล่นกีฬามาแล้วไหล่บักไหล่อักเสบอย่างนี้นะครับ ไหล่ชนกันแล้วอักเสบขึ้นมา อันนี้ก็อาจจะเกิดไข้ได้ หรือว่าเป็นโรคที่มันซ่อนตัวอยู่ เช่น สมมติมะเร็งอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไข้ได้ เป็นโรคจากการเกิดจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มันเกิดการต่อต้านเชื้อต่อต้านเซลล์ตัวเอง ก็เป็นไข้ได้อีกนะครับ รวมถึงโรคอื่นๆได้อีกไหม ได้อีก อย่างเช่นภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้ก็เป็นไข้ได้อีกนะครับ นั่นคืออาการไข้หรือว่าตัวร้อนเนี่ยมันเป็นแค่ภาวะหนึ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายเนี่ยมันต้องการจะปรับ set point ใหม่ เพื่อสร้างความร้อนภายในร่างกายนะครับในการ healing ตัวเอง ในการรักษาเซลล์ของตัวเองนะครับ อันคือไข้คืออาการแสดงแต่ไม่ใช่โรคนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเป็นไข้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก่อนเลยคือต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ ว่าเป็นไข้น่าจะน่าจะมีสาเหตุจากอะไรก่อนนะครับ ซึ่งตัวคนไข้เองแหละจะรู้ดีสุดนะครับ สมมุตินะครับ เมื่อวานนี้ไปเล่นกีฬามานะครับ เล่นวิ่งเยอะมากเลยนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เหนื่อยนะครับ แล้วก็หยุดเล่น เช้าตื่นมาเป็นไข้เลยครับ ไข้แล้วก็มีหน้าปวดหน้าแข้งนะครับ ปวดปวดหน้าแข้งปวดต้นขาอ่ะอย่างเงี้ยจะเป็นจากกล้ามเนื้อข้ออักเสบการทำให้เกิดไข้หรือตัวรุมๆได้นะครับ แบบนี้คือต้องดูสาเหตุก่อนว่าตัวเราเนี่ยมีสาเหตุไข้จากอะไรได้นะครับ จริงๆตัวคนไข้จะรู้เองหมดนะครับ เขาจะทราบด้วยตัวเองแหละ สมมุติว่าถ้าเกิดมีน้ำมูกปวดหัว แล้วก็มีไข้ อันนี้น่าจะเป็นไข้จากเหมือนไข้หวัดใช่ไหมครับ อันนี้ง่ายๆใช่ไหมครับ ปกติเลย ถ้าเกิดเยี่ยวขัดปัสสาวะแสบขัดก็คือเป็นไข้จากอวัยวะภายในร่างกายนะครับ พวกเครื่องในเสี่ยงจีต่างๆ ถ้าปัสสาวะแสบขัด มีปวดท้องน้อยนะครับ ร้าวไปตรงก้นกบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีไข้ก็น่าจะนึกถึงอะไรครับ เป็นพวกกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ ก็นึกถึงได้พวกนี้นะ ก็จริงๆมันมันถามว่าคนไข้โดยทั่วไปทุกทุกวันนี้เก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะวินิจฉัยโรคได้เองบางบางส่วนละนะครับ ที่เหลือ พอวินิจฉัยได้เองทำไงต่อครับ คนไข้ที่เก่งๆก็จะไปซื้อยากินเองใช่ไหมครับอ่าคราวนี้ประเด็นคือว่า พอเราบอกอาการนี้ให้กับทางเภสัชนะครับเภสัชก็จัดยาให้ใช่ไหมครับก็จะมีการบอกอาการว่ามีแบบเนี้ยอาการมีไข้มีเยี่ยวแสบขัดฉี่ขัด เภสัชได้ยินปุ๊บก็จ่ายยามาให้เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับจ่ายยาฆ่าเชื้อจ่ายยาแก้ไข้มานะครับจ่ายยาแก้ปวดมาแบบนี้ คราวนี้จะบอกว่าการที่เราการที่เรา มีไข้ แค่อย่างเดียวแล้วมีอาการร่วมกันกับอย่างอื่น สี่ ห้า หก อย่างที่ว่านี้นะครับสมมุติว่าเป็นไข้บวกฉี่ขัดเป็นไข้บวกปวดกล้ามเนื้อนะครับเป็นไข้บวกปวดหัวเป็นไข้บวกน้ำมูกอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะ พอเราเป็นไข้ปุ๊บเราไปซื้อยานะครับเภสัชจัดยาให้โอเคไม่ได้ห้ามนะครับคืออย่างนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเอ่อ เอาตรงๆเลยก็คือยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับยาฆ่าเชื้อหรือว่ายากลุ่มแก้ปวดนะครับที่ไม่ใช่พารานะ ยากลุ่มแก้ปวด เอ็นเซด หรือว่ายากลุ่มแก้ปวดกลุ่มสกุลสเตียรอยด์เนี่ยนะครับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ จริงๆเอาตรงๆคือเภสัชไม่มีสิทธิ์จ่ายนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในการมอบอำนาจบางอย่างนะครับคือในทางปฏิบัติทั่วๆไปถ้าเกิดสมมุติว่าเภสัชไม่มีสิทธิ์จ่ายเลยเนี่ยคนไข้ก็จะไปออนที่โรงพยาบาลเพื่อจะเอาใบสั่งยาจากแพทย์เพื่อไปขอ การจ่ายยาอยู่ที่ร้านยาซึ่งมันก็ทำให้คนไข้แออัดมากดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นโรคเบื้องต้นเขาก็เลยเหมือนกับมอบอำนาจได้นะครับเหมือนกับมอบความไว้วางใจให้กับทางเภสัชกรเนี่ยสามารถสั่งจ่ายยาได้นะครับเคยเจอครั้งหนึ่งคนไข้เป็นโรคไข้ไข้เลือดออกนะครับแล้วเขามีไข้มีฉี่แสบขัดมีปวดหัว นะถ้าไปบอกอาการอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะนึกถึงเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับส่วนอาการปวดหัวเภสัชจะคิดว่าจะเกิดจากอาการปวดหัวจากเป็นไข้ก็ได้นะครับเพราะไข้ธรรมดาก็ปวดหัวได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอาจจะไม่มีน้ำมูกอย่างนี้นะ เราก็เลยนึกถึงว่าน่าจะไปเป็นพวกกลุ่มกระเพาะปัสสาวะซะงั้นก็จ่ายเป็นยาฆ่าเชื้อมาร่วมกับยาแก้ปวดที่เป็น เอ็นเซด นะครับแล้วก็จ่ายยาพารามาปรากฏว่านะครับในสามวันถัดมาครับพอคนไข้กินยาตามที่เภสัชที่เภสัชสั่งจ่ายยามาให้นั่นแหละปรากฏเลือดออกไม่หยุดเลยครับคือเลือดออกขึ้นจ้ำเลือดตามตัวหมดเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นไข้เลือดออกนะครับแล้ว ได้ยาที่เป็นยา เอ็นเซด มา เอ็นเซด ซึ่งยา เอ็นเซด ที่ว่านี้อย่างเช่นอะไรบ้างครับยกตัวอย่างชื่อยานะครับที่ไม่ใช่ชื่อยี่ห้อนะหมายถึงชื่อเป็นชื่อสารตัวยานะครับก็คือ อ่าอย่างเช่นสมมุตินะครับเอ่ออย่างพาราเซตามอลเนี่ย พาราเซตามอลนี้เป็นชื่อยานะครับเป็นชื่อยาสามัญเขาเรียกว่า generic name ส่วนชื่อยี่ห้อสมมุติขอเรียกขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเช่นไทลินอลซาร่าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นชื่อยี่ห้อแต่ว่าตัวยาเนี่ยเขาเรียกว่าตัวยาสามัญก็คือตัวยาที่ชื่อว่าพาราเซตามอลอ่ะคราวนี้จะพูดถึงเฉพาะตัวยาสามัญที่พูดถึงนะครับว่า เอ็นเซด มันคือแบบไหนบ้างนะครับคือยาตัวไหนบ้างเช่นนะครับ naproxen นะครับ naproxen diclofenac ibuprofen มีไหมฮะนึกออกไหมฮะ indomethacin แอสไพรินนะครับ เอ เอส เอ แอสไพริน แอสไพรินแก้ปวดทำใจนะครับนึกออกไหมฮะยี่ห้อที่มันเป็นที่เขาจะผลิตเป็นยาฉีกซองอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นแอสไพรินนะครับแบบนี้แล้วก็ การที่เราบอกว่าตัวยาเหล่านี้นะครับพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามันถึงสะสมโดสระยะหนึ่งนะครับประมาณสักสามวันถึงห้าวันเนี่ยอาจจะเกิดจุดจ้ำเลือดที่มันผิดปกติได้หรือมีภาวะเลือดออกตามไรฟันเพราะว่าเนื่องจากมันมันต้านเกล็ดเลือดนะครับต้านไม่ให้เลือดเนี่ยมันแข็งตัวนะครับ คือเป็นยาลดอักเสบแหละแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงอื่นด้วยนะครับที่ทำให้ ตัวคนไข้อาจจะเจอจากตัวยาได้ดังนั้นนะครับเมื่อคนไข้ท่านนี้ที่พูดถึงนะครับที่ว่าเคยเจอเนี่ย เขามาหาหมอใน day ห้าคือเป็นไข้ day ห้าแล้วยังไม่หายแล้วจ้ำเลือดขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับเลือดออกตามไรฟันร่วมด้วย ก็เลยขอดูยานะครับปรากฏว่ายาที่เห็นเนี่ยมันมี ibuprofen นะครับที่ทางเภสัชทางร้านยาเขาจ่ายมาให้นะครับแล้วก็มี ciprofloxacin ซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อชนิดหนึ่งนะครับที่เขาเอาไว้ฆ่าเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ แล้วก็มีพาราเซตามอลนะมียาสามตัวที่เขาจ่ายมาให้นะครับ ถามว่าเภสัชผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับคือไม่ได้ว่ากันเพราะว่าเนื่องจากว่าอาการตอนนั้นมีแค่นั้นไงให้เห็นแล้วทำให้อาการแสดงที่ทางคนไข้บอกไปนะก็ทำให้อาจจะให้เภสัชนึกถึงโรคทางกลุ่มนั้นซะเยอะนะครับก็เลยได้จ่ายยาไปให้แต่อย่างที่บอกไปครับว่าแค่ไข้มันไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นโรคตามที่เราคิดว่าน่าจะเป็นมากที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันจะมีวินิจฉัยแยกโรคอีกนะครับสมมุติว่าโรคที่ท่านนึกถึงมากที่สุดอาจจะเป็น กระเพาะปัสสาวะอักเสบก็จริงแต่ว่ามันจะมีวินิจฉัยแยกโรคอีกสาม สี่ ห้าลงมานะครับเช่นวินิจฉัยแยกโรคโรคนี้อาจจะเป็นโรคไข้ฉี่หนูก็ได้นะครับโรคไข้รากสาดก็ได้เป็นโรคอะไรอีกครับเป็นโรคอย่างที่บอกเมื่อกี้ไข้ไข้เลือดออกใช่ไหมครับก็ได้นะครับเนี่ยมันเป็นวินิจฉัยแยกโรคออกมาใน สามสี่ โรคหลังจากนี้ไปที่เรานึกถึงโรคแรกที่นอกจากแค่เรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะอาจจะมากมากกว่านั้นก็ได้นั่นคือพอสมมุติว่าวินิจฉัยผิดแล้วเนี่ยก็ทำให้การรักษานะครับให้ยาผิดไปพอให้ยาผิดประเภทไปทำให้ยาที่ว่าเนี่ยครับมันไปกระตุ้นให้โรคมันเป็นหนักขึ้นนะครับเพราะว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ย dengue fever เนี่ยครับมันจะเป็นไข้ที่ทำให้มีภาวะเลือดเนี่ยทำงานทำให้เลือดเนี่ยมันไม่แข็งตัวนะครับคือเลือดมันออกได้ง่ายเพราะเนื่องจากว่าเกล็ดเลือดเนี่ยจะเกิด การทำลายมากขึ้นนะครับทำให้เกล็ดเลือดต่ำลงเขาเรียกว่าไข้เลือดออกนั่นเองนะครับเพราะว่าเกล็ดเลือดพอมันทำงานได้ไม่ดีหรือว่ามันน้อยไปนะครับมันก็ทำให้เลือดสามารถออกมาได้เองภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็น spontaneous bleeding นะครับ bleeding แปลว่าเลือดออก spontaneous ก็คือมันออกคืออัตโนมัตินะครับคือออกมาได้เองนะครับทำทำทำออกมาได้เองนั่นเองนะครับเป็น spontaneous bleeding ก็คือสามารถเลือดที่จะออกมาได้เองเลยบางคนที่เกล็ดเลือดต่ำมากๆนะครับจากการเป็นไข้เลือดออกเนี่ยก็คือจะ มีเลือดออกในสมองได้นะครับเลือดออกตามไรฟันเลือดออกใต้เยื่อบุตานะครับเลือดออกตามตัวเป็นจ้ำจ้ำจ้ำขึ้นตามตัวนะครับเลือดออกในทางเดินอาหารก็ได้นะครับฉี่เป็นเลือดอ้วกเป็นเลือดอย่างนี้ได้นะครับถ่ายเป็นเลือดก็ได้อย่างนี้นั่นคืออาการแสดงของคนไข้ท่านนี้นะครับที่มีอาการเยี่ยวขัดเนี่ย ถ้าให้หมอมองครั้งแรกๆนะครับก็จะมองว่าเอออาจจะ เป็นไปได้นะครับที่จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้แต่มันก็จะมีโรคซ่อนเร้นอื่นเนาะหมายถึงว่าโรควินิจฉัยแยกโรคไว้คือต้องไม่ ไม่ตัดสินใจเลยว่าเป็นโรคนั้นจริงๆ คือไม่วินิจฉัยเลยแทงกักเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคนไข้ท่านนี้มาหาหมอแต่ครั้งแรกเนี่ยหมอจะยังไม่จ่ายยา ibuprofen นะครับ แต่การจ่ายยา ciprofloxacin ที่เป็นยาฆ่าเชื้อนั้นจ่ายได้นะครับ แต่คราวนี้จะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนไข้ส่วนใหญ่นะครับ พอไปซื้อยากินเองนะครับมีการจ่ายยาฆ่าเชื้อมาให้นะครับกับทางเภสัชกร คนไข้ส่วนใหญ่กินยาไปแล้ว กินยาฆ่าเชื้อไปแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ วัน ปรากฏว่าหยุดเพราะว่าเนื่องจากไข้ดีขึ้นแล้ว หายแล้วก็เลยหยุดยาเลยครับ ยาฆ่าเชื้อ อันนี้คือประเด็นที่สองที่จะค้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะขอพูดเรื่องเรื่องประเด็นที่สองที่ว่าในเรื่องยาฆ่าเชื้อเนี่ยใน อี พี ถัดไป เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการดื้อยานะครับ ส่วนเรื่อง อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องยาที่เป็น เอ็นเซด ที่ห้ามไปซื้อมากินเองนะครับ เพราะเนื่องจากว่าโรคบางโรคเนี่ยอย่างเช่นสมมุติอย่างไข้ฉี่หนูนะครับ หรือว่าไข้รากสาดนะครับ หรือว่าไข้ เลือดออกเนี่ยสามไข้นี้นะครับ สามารถทำให้เกล็ดเลือดเรามันตกได้นะครับทำให้เกล็ดเลือดเรามันมันต่ำลงมาได้ แล้วยิ่งไปกินยาที่เป็น เอ็นเซด ด้วยเนี่ยยิ่งไปยับยั้งการแข็งตัวของเลือดด้วยนะครับยิ่งทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ซึ่งอันตรายนะครับ ดังนั้นห้ามนะครับ ถ้าเป็นไข้ในช่วง เจ็ด วันแรกๆเลยหรือว่า สอง สัปดาห์แรกเนี่ย ถ้าสมมุติยังไม่ได้รับการวินิจฉัยจากหมอ ยังไม่ได้ตรวจชัดเจนนะครับ ห้ามซื้อยา เอ็นเซด มากินนะครับ ถ้าเภสัชจ่ายมาให้ก็ตอบปฏิเสธว่าไม่เอานะครับ ห้ามห้ามกินเด็ดขาด แล้วก็ปฏิเสธไปเลยว่าไม่เอานะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ สรุปคือถ้าเกิดเป็นไข้ในช่วง เจ็ด วันแรกหรือ สอง สัปดาห์แรก โดยที่ยังไม่รับการวินิจฉัยจากแพทย์นะครับ ว่าเราเป็นไข้จากอะไร อย่าไปซื้อยาที่เป็น เอ็นเซด กินเอง ถ้าเภสัชจ่ายมาให้ก็บอกปฏิเสธไปว่าไม่รับนะครับ ก็จ่ายยาเท่าที่จำเป็น หรือว่ารับยามาเท่าที่จำเป็น ดังนั้นถ้าสมมติว่าอยู่ไกลหมอทำยังไงดี แต่อยู่ใกล้เภสัชหรืออยู่ใกล้พยาบาลที่เป็นคลินิกพยาบาลใช่ไหมครับ ก็กินพาราเช็ดตัวลดไข้ก่อนนะครับ ถ้าช่วง สาม วันแรกกินยาพาราเช็ดตัวลดไข้แล้วยังไม่ดี แนะนำพบแพทย์หรือคลินิกใกล้บ้านนะครับ ที่สามารถเจาะเลือดได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นไข้เลือดออกหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเป็นไข้วันแรก สองสาม วันแรกปุ๊บมันยังไม่ดีเลยเป็นไข้เลือดออกแน่เลยไม่ใช่นะครับ คือไข้มันมีหลายสาเหตุใช่ไหมถ้าเกิดเรากินยาเช็ดตัวลดไข้แล้วพักผ่อนแล้วมันก็ยังไม่หายเนี่ยพอครบสามวันแล้วนะครับ ต้องไปหาหมอแล้วนะครับ เป็นหมออนามัยก็ได้หรืออย่างน้อยก็เป็นหมอเป็นหมอพยาบาลก็ได้นะครับ ที่เขาเรียกคุณหมอคุณหมอกันก็ ไปได้หมดนะครับ ลองไปปรึกษาก่อนว่าเป็นไข้จากอะไรนะครับ ได้บ้าง บางทีถ้าเกิดเกินอำนาจหรือความสามารถในการในการวินิจฉัยละของทางหมออนามัยหรือหมอที่เป็นพยาบาลเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเกินความสามารถเขาแล้วเขาก็จะส่งต่อเข้ามาให้กับทางแพทย์ตรวจต่ออีกทีนึงเพื่อหาวินิจฉัยที่มันแท้จริง หรืออาจต้องไปเจาะเลือดเพิ่มเติม หรือถ้าเกิดท่านใกล้คลินิกใกล้บ้านพอจะมีกำลังจ่ายก็เข้าคลินิกใกล้บ้านนะครับ เพื่อบางทีจะไม่รับการตรวจที่มันทันทีรวดเร็วทันที เช่นการเจาะเลือดทันทีเลยนะครับ อาจจะไม่ต้องมีการเขียนส่งต่อเข้าโรงพยาบาลต่อเนื่อง อ่าโอเค วันนี้ก็เพียงพอนะครับ คลิปสั้นๆก็พอ ถ้าเกิดคลิปนานเกินไปเขาก็จะเบื่อนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราคุยกันแค่นี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ย้ำอีกรอบนึงว่าถ้าเกิดเป็นไข้ อย่าซื้อยาที่เป็น เอ็นเซด มากินเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกในสมองได้นะครับ รวมถึงเลือดออกในอวัยวะภายในที่มันอาจทำให้เกิดอันตรายแก่ถึงแก่ชีวิตนะครับ โอเค งั้นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ สวัสดีครับ